เครดิตเพจผู้แปล มังงะเทรนเซเตอร์ พี เอส ก็สามารถเข้าไปสนับสนุนเพจผู้แปลกันได้เลยนะครับ ยูเดมอนตัวนี้เป็นตัวที่ควบคุมพื้นดินให้กลายเป็นของเหลวได้ มียูเดมอนสองตัว อะอะไรกัน นี่มันบุตรแห่งมนทินเป็นไปไม่ได้ เสวียตงวิ่งเร็ว ไปแจ้งกัปตันด่วน บุตรแห่งมนทินปรากฏตัวขึ้น วิ่งหนีงั้นเหรอ ยูลิกปิดล้อมพวกมันไว้ ใต้ดินถูกปิดล้อมไม่สามารถหนีได้ ฉันจะหยุดเถาวัลย์ไว้ เธอรีบหนีไป เอ๊ะ ฮ่า จับได้แล้ว ฝ่ามือเดียวทำเอาพวกเขาสูญเสียความสามารถในการต่อสู้ไปโดยสิ้นเชิง โชคดีที่พวกเธออยู่ที่นี่ ไม่อย่างนั้นฉันคงถูกพวกมันทรมานตายไปแล้ว ยูเดมอนสองตัวนี้หมดสภาพต่อสู้แล้ว แกสามารถดูดซับได้ไหม ยูริสามารถดูดซับยูเดมอนได้ด้วยงั้นเหรอ อือก่อนหน้านี้ก็ดูดซับมาแล้ว ว้าว แข็งแกร่งกว่าที่ฉันคิดไว้ซะอีก กรู รู้สึกว่ามันน่าเกลียดหลังจากดูดซับไปแล้ว แกสามารถเปลี่ยนกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ไหม กรู ยอดไปเลย ยูริขอฉันกอดหน่อยได้ไหม ไม่มีปัญหาสามารถกอดได้ ฮ่าฮ่ามันน่ารักกว่าที่ลือกันไว้เสียอีก พวกเราไปกันเถอะ ยังต้องไล่ตามศัตรูอยู่ไม่ใช่หรอ อ้อยอ้อยไม่รู้ว่าหลินห่าวกับพี่สาวทำภารกิจอะไรอยู่ แต่ภายหลังเราคงได้เจอกัน ฮะทำไมเราต้องคิดถึงเขาด้วย เขาคงไม่ทำให้พี่สาวเดือดร้อนนะ หือ ดูลุลี้ลุกลนจัง คงรีบไปเข้าห้องน้ำละมั้ง แต่ว่าหมูซีอยู่ในห้องน้ำเกรงว่าพวกเขาคงเจอวิกฤตแล้ว ฮ่าฮ่าทุกครั้งที่หมูซีอยู่ในห้องน้ำอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมง จะเรียกเท่าไหร่เธอก็ไม่ยอมเปิดประตู ฮึเธอมาทำอะไรที่นี่ กลับไปที่นั่งของเธอซะ อย่าทำให้คนอื่นสงสัย ผู้อาวุโสไม่ต้องเป็นห่วง ฉันแค่มาถามว่าทุกอย่างเป็นยังไงบ้าง ฮึแน่นอนว่าเรียบร้อยแล้ว ห้องคนขับอยู่ภายใต้การควบคุมแล้ว ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปยังจุดหมายปลายทาง เยี่ยมมาก พอถึงสถานที่แล้ว รุ่นพี่ต้องจำไว้ว่าจะปล่อยเย่ซินยี่ให้ฉันจัดการกับมัน ฮึดูเธอสิ เป็นจุดสนใจไปแล้ว ฮิฮิเป็นธรรมดาที่รู้ว่าต้องตามรุ่นพี่มา โอเค ฉันเข้าใจแล้ว เธอรีบกลับไปเถอะ จำไว้ อย่าเพิ่งปะทะกับคนอื่นจนกว่าทุกอย่างจะสำเร็จ อือฉันเข้าใจแล้ว เอ๊ะ มีหนูสกปรก นี่เป็นเรื่องใหญ่ต้องปรึกษากับซินยี่และคนอื่นๆ รอสักครู่ค่อยกลับไปที่นั่ง หลังจากนั้นไม่นาน หมูซีเธอกลับมาแล้ว ฮึ เงียบๆหน่อย เรากำลังถูกหักหลัง ว่าไงนะ เออ เมื่อกี้เขาได้ยินคนจากวิทยาลัยใต้บอกว่าได้ควบคุมห้องคนขับเอาไว้แล้ว ดูเหมือนว่าจะมีแผนบางอย่าง เรื่องจริงเหรอ จริงแท้ เออ เอ๊ะ อย่าตกใจ ฉันกลัวว่าข้างๆเธออาจมีพวกมันอยู่ พวกเราหาวิธีไปชั้นที่หนึ่งเพื่อแจ้งอาจารย์กันดีกว่า จากนั้นไปที่ห้องคนขับเพื่อยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงไหม เออทำตัวให้เป็นธรรมชาติที่สุด พวกเราไปด้วยกัน หยุด ผู้ทำพันธสัญญากำลังหารือแผนการรบอยู่ ห้ามนักเรียนเข้า